ทำ วันนี้ไปจ่ายตลาดมานะครับ เราจะมาทำ ซื้อ จะเป็ดชิ้นนะครับ เป็ดชิ้นมา ก็มาทำข้าวต้ม ต้มเปื่อยๆครับ ยังไม่ได้ใส่อะไร ต้มมันเปื่อยกัน ข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็ยังไม่ใส่ <laughs> บำรุงดีแท้ มี ขา วันนี้ต้มเป็ดนะครับ นี่ เมื่อกี้เราต้มไปแล้วนะครับ ต้ม ให้มันเปื่อยพอประมาณนะครับ ประมาณเตาถ่านเตาขนาดเนี้ย ก็ ประมาณ 80% ของเตาถ่านที่ใส่เต็มแล้วนะครับ ประมาณชั่วโมงกว่าๆ <coughs> เสร็จแล้วเราก็มา ต้มน้ำนะครับต้มน้ำใหม่เลยนะครับเพราะว่าน้ำเดิม มันจะ ข้นขาวนะครับ มันจะไม่ใสนะครับ เราก็มาใส่ เกลือ ใส่คนอร์ก้อนนะครับ ผงปรุงรสก้อนนะครับ ใส่ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแห้งกระเทียมนะครับ แล้วแต่ปริมาณเนี่ย เอานะครับเราก็ตั้งไว้ให้มันเดือดนะครับ แล้วค่อย มาต้มอีกนะครับแล้วค่อยเอาเป็ดที่เราเตรียมไว้มาต้มนะครับ รอเดือดนะครับ ใช้เตาถ่านนะครับ ลืมถ่าย ตอนเป็นคนดัง <laughs> โอเคครับ นี่นะครับ เป็ดที่เราเตรียมไว้นะครับ ต้ม ทีนี้ก็จะเริ่มเปื่อยๆหน่อยแล้วครับ ทานง่ายขึ้นนะครับ บำรุงดีแท้เลย ที่เราต้มไว้เมื่อกี้ เดี๋ยวเราเอาไปลงนะครับ เราจะได้ทำการปรุงนะครับ ทำแบบบ้านๆ บำรุงดีแท้ นี่ต้มเป็ดพี่น้อง ไปกินของเพิ่นมาแล้วมาลองเฮ็ดของเจ้าของเบิ่ง แซ่บครับแซ่บคือแซ่บ บำรุงดีแท้เลย ใส่ ใบกะเพราคือเพิ่น แต่เป็ดเปื่อยนะฮะเปื่อยทานนี่ร่อนในปากเลย ครัวลุงต่ายเพราะว่า เราต้มนานมาก ประมาณสักเกือบ2 ชั่วโมง ก็ถ่านหนึ่งอ่ะเตาหนึ่งที่ว่าไป ดูก่อนหน้านี้ กินโออิชิก่อน ลองต้อยเรือนไทยแล้วบอกโออิชิโออิชิ FC ผมลองต้อยเรือนไทย <laughs> แกมาดูตลอดนะครับขอบคุณนะครับท่านสุขสันติยืนยง แบบครับ มาใส่หม้อไฟแล้วครับ ดูหม้อไฟ น้ำปลาเด้อครับเด้อพี่น้องบ่แม่นหยังเด้อ บำรุงดีแท้นี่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  เปื่อยเป็นเปื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เปื่อยคักเปื่อยแน่เนี่ย ของแท้ของแท้ อร่อยมาก ต้มแบบนี้มันต้องต้มเปื่อยๆนะครับมันจะเป็นตะกินนะครับ สุดยอดเลย นี่ก็ ต้มแล้วต้มเสร็จแล้วนะครับก็มาทานมาดื่ม มา เอามาฝากคุณแม่ด้วยนะครับนี่ มาเยี่ยมคุณแม่ทองเหรียญ ไม่ให้มาเยี่ยมหรอกมา เห็นไหม สาว 86นะครับสาว86 สาว86คนสวย ตอนนี้สุขภาพร่างกายดีแล้ว เดินเหินไปไหนก็สะดวกสบาย เดินได้ง่ายๆสบาย เห็นไหม งามเลยผู้งามผู้นั้นแล้วผิวขาวพอง ผิวขาวพองงามมองตั้งนะครับคุณแม่ทองเหรียญครับอีแม่ผมครับ สาว86นะครับ คนโกคนงาม มือวันที่11ที่เห็นในคลิปนะครับเนี่ย วันเกิดที่ว่าปู่คมก็คือ แกเป็นน้านะครับเป็นน้องชายแม่แล้วก็ปู่ก็คือเรียก ตามนั้นนะครับเป็นน้องชายแม่ ก็82แล้วนะฮะ ถ้าเห็นนี่ ไม่มีใครเชื่อว่า เพิ่งเกษียณครับจะพูดกันเลย เรา น่าที่60กว่าแม่นบ่เกษียณได้ 4-5 ปีเนี่ยบ่เกินนี่ดอกอะไรเงี้ย
บ่แม่นเจ้าของกินมันสิเฒ่าแฮง
แม่ก็แซวมา ว่ากิน
กินบ่พวกโควิด60เกษียณปีนี้ ยังเป็นเด็กน้อยอยู่
นี่สุดยอดเลยนะ
ผมก็บ่กินหรอก
โอเคนะครับ อ่ะ กินโออิชิ ลองใต้ สุขสันติยืนยง โอเคนะครับ ก็วันนี้ได้ต้มเป็ดนะครับ ต้มเป็ด ของสูตรครัวลุงต่ายนะครับ ก็ว่าขอบคุณที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ Subscribe ให้กับครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ด้วยนะครับ กับคลิปหน้าคลิปต่อไป ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์จะพาไปกินไปเที่ยว ไปทำกิจกรรมที่ไหนเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอให้ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ฮัลโหล ว้าวว้าวอาบน้ำเสร็จแล้วครับ แม่
ระหว่างรอ
คุณแม่ทองเหรียญนะครับ
นะคะ เราจะมาดูว่าเขาให้อะไรบ้างเนี่ยอันนี้เป็นหูฟัง
สาว 86 ของแท้ของแท
เป็นของวีว่าเลยหูฟัง
้ เป็นมา
เป็นเสื้อนอนแล้วก็มีฮู้ดด้วยนะคะ
อยู่ ศรีสะเกษนะครับกลับมาอยู่ศรีสะเกษอยู่นครพิสัยครับ
เผื่อเราแบบ บางทีมันนั่งนานไงถุงของเขาเป็นกระเป๋าแบบนี้นะ
สุขภาพแข็งแรงนะครับสาว 86 พี่แม่ผมครับ
เห็นไหมเปิดมาแล้ว มีอะไรบ้าง earplug มียาสีฟัน เป็นลิปมอยเจอไรเซอร์ hand body lotion เฮ้ยอันนี้ผ้าปิดตาไม่สีดำนะ
อยู่กับลูกไผ่
เป็นสีเดียวกับ